ทำนานมากเลยนะคะ นะคะ ให้ดูตรงนี้เลยค่ะ มะพร้าวนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะนี่นะคะทุกคน ก็บอกเลยค่ะทำนานมากเลยนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าใครทำ นี่ไงคะ ทำเกือบ ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะทุกคน อ๋อ ใครอยากกินก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ ขอให้ถึงห้าหมื่นไลค์เลยนะคะ หนึ่ง งั้นกดไลค์ถึง ห้าหมื่นไลค์ด้วยนะคะ ถ้าใครกดนะคะ จะ เปิด ของของจริงนะคะเป็น ของจริงเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย